สี่พัน
เออสี่พันได้อยู่ป่ะ
เท่ากับเงินไทยคือหนึ่งพันบาท
อ่ะลองกินคนละคำป่ะ
หลุดหลุดออกจากโลกแล้วอร่อยหลุดจากโลก
อันนี้นี่เป็นอันที่ผมบอกเลยว่าผมมาทุกครั้งเนี่ยแม่งให้ the best
กัดขาดง่ายมากเต็มปากเต็มคำเลยอะ
โอ้เริ่มเริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยกาแฟใช่ไหมครับ ประมาณแปดโมงเช้าไหมครับตอนนี้
ตอนนี้เช้ามากเลยค่ะคือแบบเช้ามากเลยบ่ายโมงสี่สิบสอง
กาแฟมื้อเช้าครับบ่ายโมงตรงนี้ร้านแถวบ้านเราครับน่ารักมากส้มบอกว่าให้โซเชียลใหม่หน่อยตอนนี้
นี่ใส่เสื้อใหม่กันทั้งคู่เลย
เสื้อใหม่ทั้งคู่นี่เสื้อแจ็คเก็ตใหม่ นี่อะไรใหม่ ใหม่หมดเลยมั้ง
แต่ข้างในก็คือเป็น Heattech ของ Uniqlo ง่ายๆอ่ะแต่ว่าลายมันก็น่ารักดีแบบมีทรวดทรงมีลายโอเค
เอ อ ข้างนอกนี่คือแบบโรงเรียนแบบฮอกวอตส์งี้ปะ
ใช่เพราะวันนี้เราจะไปแฮร์รี่พอตเตอร์กันนะคะก็เป็นครั้งที่สองของแตวที่จะได้ไปแล้วก็แต่เราไปรอบเย็นมากเพราะนั้นมันคงอยู่ได้ไม่นานมากก็จะไปเป็นเด็กสลิธีรินแต่ว่าจะไปซื้อเสื้อคลุมเรเวนคลอนะเพราะว่าเป็นบ้านเดียวที่ยังไม่มีที่บ้าน
ตอนแรกวีก็แบบเอออย่าไปเลยเดี๋ยวไปดิสนีย์วันเดียวก็พอแล้วแต่ไปมา <laughs> เรามาแบบ feel แบบ chill มากกินกินนอนนอนก็เลยยังไม่รู้จะทำอะไรก็เลยเออไปก็ไปอ่ะเดี๋ยววันนี้ก็เราจะไปตลาดปลาก่อนนะตลาดปลาอะไรนะคะ
ซึกิจิตลาดปลาซึกิจิมันบรรยากาศมันเป็นยังไงคะคุณแบล็คคือ
มันก็จะเป็นเหมือน ตลาดแบบว่าบ้านเรา แต่ว่าจะดูดีกว่า
อืม
ร้านก็เรียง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 มียืนกินแล้วก็นั่งกิน
อืม อ่า อ่าริมถนน
ไม่ถึงกับริมถนน
ซอยซอยซอย
เป็นในซอยซอยเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย สุดๆ อยู่แถวๆชินจูกุ
โอ้ย
突然のキスや
เขาก็คือสวีทหวานวิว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 ตลอดเวลาคู่นี้
ตรงนี้
ตรงนี้คือ Tsukiji ฮงวานจิ
สวยอยู่นะ
Buddhist Temple คืออ่านจากป้ายเลยดูไม่เหมือนวัดพุทธบ้านเราอ่ะ
熱い眼差しで恋のプログラムを。
อ้าวมึงได้กินสมใจแล้ว
มึงต้องห้ามถั่วแดงต้องเป็นครีมเลยเหรอ
เฮ้ยมีหลายอย่าง โอ้
เย
เยอะอยู่นะเนี่ยร้านเยอะอยู่นะเนี่ย
้ อยู่ตลาดปลาซึกิจิจ้าทุกคนวันนี้เราจะมากินข้าวมื้อแรกจะไม่ใช้คำว่ามื้อเช้าเพราะว่ามันไม่เช้าเลยเราจะใช้คำว่าข้าวมื้อแรกกันที่นี่ดูละลานตาอยู่นะ
จัดมาอย่างละหนึ่ง
คุณคุณจิรายุรองมณีเคยมาแล้วเป็นไงบ้างครับรีวิวหน่อยครับ
นี่ อันนี้อร่อยสุด
อะไรวะ
เสือดาวไม่ใช่ขอโทษขอโทษ
เฮ้ย หมีขาว
เฮ้ยทำไมเขาขายเป็นตัวอย่างนี้เลยวะ
เฮ้ย
หมีขาว
มันมีจระเข้ข้างในเห็นปะ
อันนี้ไม่ใช่หรอก อันนี้น่าเป็นโมเดลเฉยๆ
นี่หมี
ตกแต่ง
สตาฟ
เออ
ตกแต่งเฉยๆ
เฮ้ยมาเป็นตัวอย่างนี้เลยเหรอ อันนี้มันทำไมกูไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
ต้องเล่าให้ฟังว่าร้านมันปิดไปเยอะแล้ว
เพราะว่าวันนี้วันหยุด
บ้าเราอาจจะมาสาย
เรามาช้า
ว้าย
แบ็คเข้ามากันกี่โมงอะปกติ
โซเอาโซเอา
เก๋ๆเนาะ
อันนี้เป็นปลาวาฬปลาวาฬ
โซเอาทุกอย่างเฮ้ยจริงไหมเนี่ย
เออ
ฮัลโหลประวานโอเคโซเอา
ลองไหมจ๊ะ
นี่ไงพี่โจ๊กมี
ตัวประวาน
ปลาวาฬ แต่ว่าจริงๆมาทริปเนี้ยคำแรกที่ก้าวถามเราอ่ะคือก้าวถามว่ากินเนื้อตะภาพปะ
เฮ้ยแต่ผมไปถามผมไปคุยกับพี่ปาล์มตึงมาเขาบอกว่าเขามาญี่ปุ่นบ่อยไงเขาบอกว่าตะภาพนี่ต้องลอง
อ่
แต่
แล้วจะไปหาที่ไหนวะ
า
แต่ก็
ตะภาพอ่ะ
มันมันชอบอยู่ขายคู่กับปลาปลากระเป้าเขาพูดนะ
อ๋อ
อ่า
แต่น่าจะเป็นร้านแบบเฉพาะ
ที่นี่ก็อาจจะมีก็ได้นะถ้าสมมติไปเจอถูกร้านอะไร
ไม่รู้หรอกไม่รู้
น่าจะมีแหละ
เงี้ย
อาจจะ
เพราะถ้าเนื้อปลาวาฬยังมีว่าก็
อันนี้มันแปลกกว่าปลาวาฬอีกตะภาพอ่ะตะภาพน่าจะ
สภาพพื้นที่เหมือนเต่าถูกปะ
ใช่ใช่
เต่าเต่ากระดองมันนิ่มๆหน่อย
ใช่ใช่
เออเออ
ขอบขอบนิ่มๆอ่ะ
โอ้กุ้ง
เอาละครับผมวันละครับ
狂わせないでね。出会い
นี่จ้ามาละจ้า
กุ้งคือชอบกินกุ้งแบบนี้มาก
กุ้งหวานใช่ป่ะอย่างเงี้ย
ว่า
ใช่ มันคือแบบกุ้งหวานหรือกุ้งแดงหรืออะไรสักอย่าง
อ่ะ
แต่ตัวใหญ่มากเหมือนกันนะ
คุณพี่เขาจะเอาเงินทอนมาให้ใช่ไหม
ไม่ได้
เขาบอกมันเป็นซาชิมิก็เขาน่าจะกินได้เลยป่ะอย่าง
ได้เลย
ได้น้องสาว
พอเรามีคนเยอะมาซื้อร้านนี้ใช่ปะคนอื่นก็จะเริ่มตามมาแล้ว
อ๋อเหรอคือคือมันแบบเป็น
เพราะว่า คนญี่ปุ่นร้านไหนคนต่อคิวเยอะมันจะตาม
อ่า
ที่เธอชอบพูดว่าคนญี่ปุ่น
อ่า
เออ
ชอบต่อคิวคือไม่ใช่ไม่ใช่ต่อเพราะอยากกินแต่ว่าอุ้ยทำไมต่อคิวเยอะจังต่อ
อ่า
น่า
ด้วย
แล้วคือคนไทยเวลามันไปไหนมันเป็นกลุ่มนึกออกปะ
อ่าอ่าอ่า
เราไปเข้าร้านไหนคนมันก็จะเยอะขึ้นเรื่อย
ใช่ใช่ใช่
ดีปะ
อร่อยนะ อร่อยบดตุ๋นแบบ
หืม หืมดีมากเลยว่ะ
อร่อยอ่ะ
แต่หัวผม
หวานมาก
อร่อยมากเลยอ่ะ
อ่ะพี่โจ๊ก
หวานมากหวานมาก
ปอนปอนปอน
อร่อยปะอร่อยเนอะ
อุ้ยแสงสวย
โอ้ย
ไอ้อันหนึ่งอยู่นะ
หืม
อีกอันหนึ่งได้นะ
อร่อยอ่ะ
ใช่ว่าอร่อยมากเลยอ่ะ
ไอ้เก็บไว้กินอย่างอื่น
หัวคือกินยังไง
かる上手に打ち込む。
ๆมาแล้ว
ซ้ำซ้
ซ้ำๆอร่อยจริง
โอ้อร่อยมาก
แบ่ง แบ่งเป็นสี่ก็ได้
อืม
ำเด็กโยโกฮาม่าฟินว่ะ
เอออร่อยมากเลยอ่ะคือชอบกุ้งนี้อร่อยมากเลยอ่ะฟินมากแม่อุ้ยเขา
เออเลยจะพอมาก
อืม
หวานด้วยอ่ะ
ไม่ได้หรอกเดี๋ยวเขาก็โมโหหิว
เอาปะ
นี่ขอเล่าให้ฟังว่าปกติส้มมารีอ่ะไม่กินปลาไหลอย่างนี้นะแต่ว่าตั้งแต่ชิมอาทิตย์นี้ฉันพาชิมไปชิมชิมหนึ่งอันแล้วชีก็ชอบอยู่นะชีก็แบบเออได้อยู่
ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่
อืม
อืม อีกุระชอบมาก
เฮ้ย
อยากกินอูนิอ่ะ I love อูนิ
อันนี้เลยอันนี้เลย อันนี้เลย
ตอนนี้คือเราอะคิดคิดด้วยการหารสี่ก็คือตีกลมๆว่าร้อยเยนอะยี่สิบห้าบาท จริงๆประมาณยี่สิบสามแหละแต่เราก็จะตีกลมๆอะเนาะก็สมมติหมื่นหนึ่งหารสี่ก็เท่ากับสองพันห้าอะไรแบบเนี้ย เห็นอันเนี้ยก็หารสี่เอา ก็จะได้เงินนั้นเลย
เธอเชียร์
刺身
เออเป็น one set อ่ะ
โอเค โอเค
medium lean
เธอกินเป็นซาชิมิเหรอไม่เอาอย่างเงี้ย
เอาโอโทโร่เลยใช่ไหม
はい、大トロ、大トロ、大トロ。
แต่ โอโตโร่ไปเลยเนี่ย
あ、 four hundred、four hundred、one、えー、 one piece four hundred。
ชิ้น ละหนึ่งร้อยบาท
こっちがね、
ก็ไม่ แพงนะ
three hundred。
เอาตัวเนี้ยไหมไอ้ medium medium เออ
Medium
นี่เดียว
medium
medium
ห้าชิ้น
five
five piece
five piece
いつつね。オッケー。そしたらにせんえんね。サービス。サービス。サービス。あー、イエーイ。
ありがとう
オッケーオッケー。
มีแถมว่ะ
แถมหนึ่งชิ้นแล้วหารกันยังไงอะ
แล้วมันก็มีที่นั่งกินยืนกินอย่างงี้
อย่าเรียกว่านั่งกินคือไม่มีเก้าอี้เลย คงเป็น feeling แบบกินเสร็จก็ไปอะไรเงี้ย
เอาเอา
ว้าว อืม
วันก่อนวีกินโอมากาเสะแล้วก็บอกชอบใช่ไหมอันนี้ชูโท
ละลายว่ะแต่ว่ามันก็อร่อยกว่า
ใช่ไม่ชอบคือเขาสุดเลยวันนั้น
โร่
แบบอืมแต่นี่มันมีบางตอนอะมันมีบางตอนที่มันมีความเหมือนโดนเส้นแบบ เอ็นมันอะอืมเอ็นเอ็นมันมันก็เลยอาจจะไม่ได้แบบ
N N N อ่า
smooth สุดเหมือนวันนู้นวันนู้นมันละลายไปเลยอะ
อืม
วันนู้นคือคัดมาแล้วไง คัดส่วนมาแล้ว
วันนู้นหัวละห้าพันเนาะ
เออห้าพันบาทนะ
เอาไปอีก
อันนี้ของโปรดน้องวีไหมคะ
น้องวีชอบมากค่ะของโปรดไหมไม่รู้เหมือนกันชอบหลายอย่างเกิน
<laughs> เกิดญี่ปุ่นอ่ะเนาะ
โอ้ sorry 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 เกะกะเกะกะ
คือก็ก็จะมีคนเยอะอีกแล้ว เพราะว่าพวกเรามา
เพราะว่าพวกเรามาแล้วพวกเรามีกันห้าคนมันก็คือเป็นจำนวนที่ก็ค่อนข้างเยอะแล้วล่ะชิ้นเกรงใจไปใครจะเอา
มาคนละครึ่งมา
อย่าเกรงใจไปเลยพี่โจ๊กพี่กุหลาบเลิศอ่ะ
เลิศจริงวะเนี่ย
เนาะอร่อยเนาะ
ดี
อร่อยมากคุณเธอบอกเลย
เธอกินอะไรเราไม่เอา
จะไม่ผิดหวัง
มาคนละไม้
พี่โจ๊กอยากกินอยู่แล้ว
มาสุดยอด
สองพันเยน
I'm just playing games. I know that's plastic love. Mm. Dance to the plastic beat. Another morning comes. Ooh.
มาค่ะ
ต้องใช้มือ
มือเลยฮะเออเออมือมือมันน่าจะ feel กันนะ
งาม นุ่มไหม
อืมอร่อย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 เนื้อมันหอมมากอืมเฮ้ย
อืม
อันนี้นี่เป็นอันที่ผมบอกเลยว่าผมมาทุกครั้งเนี่ยแม่งให้ the best
The best เลยฮะ
ใช่อร่อยมากเนี่ยพี่ดูดิมันเผาแล้วอะแม่งละลายเนื้อยังขึ้นอยู่เลย โหเป็นไง
นุ่มมาก
แค่อร่อยอร่อยจริงอร่อยจริง อืมเนาะ
ในขณะที่เราปล่อยให้หนุ่มๆเขากินเนื้อไปนะเราก็เลยเดินหนีออกมาก่อนแล้วจะมาลองชิมอูนิกัน
ใช่ ในรูปก็ดูล้นอยู่นะเธอ
ก็ปั้นปักปักอยู่
แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันคือภาพเพื่อการโฆษณาหรือเปล่า
ไม่รู้แต่เขาก็เอ้ยเขาก็ปั้นปักอยู่เธอเอ้ย
ดูดีนั่นเนี่ย ว้าว
เลิศไหมไม่รู้ต้องลองนะคะ
ยังไงคะ
เห็นพอดี
อืม
กินอะไรอ่ะ
ไม่กิน
อูนิ
นะแต่ว่าโอเค
อูนิฮะ
อืม
ไม่ใช่อันที่เลิศที่สุดแต่ว่าโอเคผ่านอยู่ผ่านเกณฑ์
อันนี้ไหม
ไม่ได้อืม
อ่ะคนละคำ
แต่ว่าเขาก็ให้ล้นๆอยู่นะ เต็มปากเต็มคำเลยอ่ะ เนื้อลายสวยนะ ไม่กินเนื้อนะ แต่รู้ว่าลายมันสวยไง แต่ว่ามันเป็นของปลอมอ่ะ
ลายมันแบบดูแพงอะเนาะ
เออแต่มันเป็นของปลอมนะ เขาเรียกว่าเพื่อการโฆษณา
เอ้ยอยากกินอันนี้ว่ะ
หน้าจิ๋วๆเท่าไหนคะ
ซื้อให้หน่อย อยากกินอันนี้อันนี้
เท่าไหร่อ่ะหนึ่งพันสอง
เฮ้ย นี่ เอ ห้า เลยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่
มันเขียน เอ ห้า เนี่ย
แต่มันแพงกว่าอันเมื่อกี้อีกนะ
เออ
มันต้องอร่อยกว่าป่าวะ
เอาเอาไม้หนึ่งแย่งกัน
ไม้ละหนึ่งพันบาท
หนึ่งพันบาทเลยเหรอเชี่ยไม้ละหนึ่งพันบาท
ใช่
ไม่ใช่หนึ่งพันเยน
ไม่ใช่สี่พันบาทไอ้สี่พันเยน
เออหนึ่งพันบาท
อยากรู้ไงมันแบบ
มันจะมอกได
เขาบอกว่ามัน เอ ห้า
มันกล้าขายก็ต้องกล้าซื้อ
Two, three. 私のことを決して本気で
นะตอนนี้ผ่านไปประมาณสิบนาทีแล้วนะยังไม่ได้กินเลย
เขาเรียกว่าเป็นอาหารที่แบบว่าระดับพรีเมียมเขาจะทำ slow cook
อ่า slow cook นะ
ใช่ครับ
นั่งจนหนาวแล้ว
นั่งจนหนาว
อ๋อโอ้โอเค thank you จุดไฟ yeah คุณจิรายุครับได้แล้วครับ
はい Thank you for waiting. お待たせしました。
โอเค
ありがとう。
thank you
ทำไมมันหดอ่ะ
เอาหน้าเอาหน้า
มันโหดอ่ะ
ต้องถามคุณเลดหน่อยครับ
คนละใบคนละใบ
ว่าคิดว่าอันนี้กี่บาทครับ
ไม้ละโอ้
เห็น
มองมองราคามองราคามองราคา
คุณยันมองดิ
ไม้ละหมื่นกว่าเหรอ
เอ้ยไม่ถึง
ว้าว
เอ้ยไม้ละอ่ะไม้ละห้าพัน
ใช่ไหมครับ
โอ้ย
ใกล้เคียง
สี่พัน
เออสี่พันได้อยู่มา
เงินไทยคือหนึ่งพันบาท
อ่ะลองกินคนละคำปะ
จะเปิดเอง
อ่า
จิ้มด้วยอะไรดิจิ้มเกลือแล้วกัน
เกลือวาซาบินะ
แหละกูว่า
ชิว
เกลือกูว่าสุดๆละ
เดี๋ยวฉันชิมคำเล็กๆแล้วกันนะ
อ่ะคำหนึ่งคำหนึ่งอ่ะให้รู้ให้รู้
อืม
ยัง
กัดขาดง่ายมาก
ก็
แต่กูว่ากูโดนมัน
เออ
มัน เอ ห้า เอ ห้า
เออ
เอาทั้งชิ้นเลยมันมีสามชิ้นอ่ะเออนั่นแหละนั่นคือทั้งชิ้นเลย
เออ นั่นน่ะเออ
เออ
ปรับมันจริง
อร่อยปะ อ่ะคุ้มไหมอันนี้ประมาณสองร้อย ที่กัดไปเมื่อกี้
สามสี่ร้อยได้อ่ะอ่ะก้าวกินหน่อยดิ
เอาคือ ไม่ต้องไม่ต้องใช้นี่เลยเหรอ
สำหรับมาวีว่ามันมันไปสำหรับวี
เออ
ที่อร่อยสัส
แต่มันอร่อยมันอร่อยมันนุ่ม
อ่ะส้มมารีส้ม
อ่ะ
มันนุ่มแต่
มารี
แบ็กกิน
ว่าแบบ
ส้มมารีก่อนส้ม
แบ็กอ่ะ
ไม่ว่ามันมันไปหน่อยสำหรับวี
มารี
Black in black I hate to say
แล้ว zommarie ได้ส่วนมันมะเนี่ย
I thought my mom down to me high
นั่นเลย จิ้มวาซาบิดู
นานๆกินเนื้อสักทีมา
เฮ้ยแต่แบบ
เขาไม่ค่อยกินเนื้อนะ
เขาไม่กิน
อืมดี
อ่าโอเค
หอม
อ่าหอมหอม
หมายถึงว่า
ใครเลย มันเป็นเนื้อคนละอันกัน
เฮ้ยกินเนื้อได้แล้วอ่ะ
แย่ค่ะ
จริง
คือมันก็อร่อยแต่ความรู้สึกคือมันก็อร่อยแต่ว่า
มันเกินเนาะ
มันอะเออมันมันมากเลยแต่ว่าอร่อย
อันนี้คือเนื้อ
แบล็กโก
เอ ห้า
้
เนื้อห้า
เนื้อ เอ ห้า
โชคดีนะที่กูไม่ชอบกินแพงๆ
อืม
เนื้อ
มันแม่งเปลือง
ใช่ปะ
และ
แต่ก็รู้ว่าเนื้อดีอ่ะ
หน่อยดิ
เออ
หรือเพราะฉันชอบกินหมูสามชั้นเปล่าวะฉันก็เลยรู้สึกว่ากินได้
ผู้ที่ enjoy เนื้อที่สุดนะคะคนนี้
enjoy ไม่ enjoy เห็นร้านเนื้อมันแวะทุกร้านเลยอะ
หนูหน้าตาหลับตาหลับตาละหลุดหลุดออกจากโลกละอร่อยหลุดจากโลกอร่อยเงียบ
หลับตาสิที
อืมอืม
ขอขอซึมซับในความเงียบ ขอซึมซับ ให้สมาธิหน่อยในการเคี้ยว
เมื่อกี้ว่าไงนะ เอ๊ะ
<laughs>
หลุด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 
acting acting นะ
โอ้ไม่
อูมามิ
ข้าวเอาอีกแล้วครับข้าวบอกว่าเนื้อโกเบที่มาจากโกเบแท้
และ ก็คือไม่หยุด
อ่าฮะโอเค อาริกาโต
ๆเขาว่าไง
ไปไว้พี่ผลไม้ไว้
มาก้าวกินเลย
ผลไม้อะไร
หั่น
ผมไม่รู้ผมชอบอ่ะ <laughs> พี่แต่มันอันนี้มันแม่งละลายเลยเว้ยพี่นุ่มเลยอะ
ว้าวอุ้ยหอมมากเลย
หอมมาก
I'm just playing games. I know.
พวกเราก็คือทนความหนาวกันไม่ไหวก็เลยต้องมาหาชาร้อนกินแล้วก็เป็นแบบเหมือนชาชงแบบว่า
ส่งมือเลยดังเดิ
ดั้งเดิ
ม
มแบบอืมหอมมาก
คืออย่างฉันฉันเป็นคนชอบกินชาเขียวมากเพราะฉะนั้น
ดูดีสุด
แบบ
No milk no sugar
ใช่คือคือแบบที่กรุงเทพมันก็จะมีร้านพวกชาที่แบบว่ามันเป็นชาแบบไม่ผสมแบบนมไม่ผสมอะไรอย่างนั้นนะซึ่งเวลากินอย่างนั้นจะชอบแบบเราก็จะบอกเขาว่าขอแบบเย็นแบบไม่ไม่ใส่น้ำแข็งซึ่งมันก็คือแบบไอชาที่เขาแบบชงใส่ถ้วยเย็นๆไปแต่อันนี้คือเรามากินแบบร้อนเพราะเราหนาวไงเออ
ๆอืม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  อ๋อ อ๋อ ร้อนอืม
ซึ่งมันอร่อยมากคือชาแบบนั้นคือรส
น่ารักอ่ะ
หนาวถูกไหม
ใช่ค่ะ
มาเลยเอามาถือ
<laughs>
อ่าเจ๊ลองกินหน่อยเจ๊
เอามาแล้ว มาแล้ว
อร่อยจริง
มันเอาเนื้อมายัดปากเลย
อืมอร่อยอันนี้อร่อยสุดเลย
อันนี้เนื้อโกเบ
เหรอ
เออ
อ่ะส้มมารีกินหน่อยส้มมารีกิน
เอาเลยส้ม
หันยาก
หน่อย
เก็บไปเลยทั้งชิ้น
กลัว
กลัวแล้ว
รูดไปเลยรูดไปรูดไป
กลัวได้กลิ่นอ่ะ มันก็ได้อยู่อ่ะ
นี่พันกว่าบาทเลยนะ
อืมอืม
ฮะ
อืมอร่อยดี อืม
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ผสมตามเนื้อ
เปลี่ยนใจแล้ว เอาเหรอ
อ๋อใช่ฉันชิมพอให้รู้อยากมาแล้ว
อืมชิมชิม มันไม่ใช่วัวมันเป็น
คนพ่อคนแม่วัว
ก็อร่อยนะแต่ว่าพอละ
มันแต่ว่ามันแอบมีกลิ่นในปากนิดนึงอ่ะหมายถึงว่า after taste ที่มัน เป็นกลิ่นเนื้อ
ทำไมชอบ
อันเนี้ยอันเมื่อกี้ไม่มีกลิ่นนั้นแต่ว่าอันเนี้ยมีกลิ่น อืมมีกลิ่นที่แบบว่าอยู่ในปากสุดท้ายอ่ะ
ไม่จริงเหรอแต่ฉันอะชอบอันนี้
เออแต่อันเนี้ยอร่อยกว่า
หรอ อาจจะเพราะว่าคนกินเนื้อจะชอบเนื้อใช่
อาจจะเพราะคนกินเนื้อจะชอบแบบมีกลิ่นเนื้อนิดนึงอะไรเงี้ยเออฉันชอบอันนี้มากกว่า
เออเออเออเพราะอัน อันเมื่อกี้มันแบบว่ามันจนไม่
ไม่เหลือเนื้อ
จะไม่รู้เออ
เออมันไปหมด
เออ
Plastic love. Mm. Here's to the plastic be another morning.
ได้ได้ดำอาจจะดีก็ได้
อ่าจัดไป
ลองชิมลองกินเลย
แล้ว
นี่ number one นะครับปึ๊บ ต้องกินกับข้าวเปล่า
ไม่แย่นะคุณแต่ก็อ่ะ
อ๋อเหรอ มีกลิ่นอยู่หน่อย
ก็มีกลิ่นนิดนึง นิดนึงนิดนึง
เฮ้ยได้อยู่หน้าตา
อืม อืมอืม
กินเลยครับ
เอาเนี่ย
กินกันเลย ฝั่งนี้ตัดภาพมาที่ฝั่งนี้
เปลือกดี
แล้วเมื่อก่อนไม่อร่อยเหรอ
อืม ดีแต่อันนี้นี่ดีกว่า
เอาดีดีกว่า
จริงเหรอ
อืม
ๆเอ้ยงั้นเอามาอันนึงมาแบ่งกัน
แบ่งมา
เออขอแบบร้อนๆเลยครับพี่โอ้
เนี่ยเปลือกคาราเมลของเจง
これが一番小さいやつ、ごひゃくえんですね。
はいはい大丈夫です
นางบอกว่าอะไร
บอกว่าห้าร้อยเยน
โอเคโอเค
อันเล็กสุดอะไรอย่างงี้
โอเค
เออ
ผู้ชายคนนี้ อืม
อัมปอน
คืออะไรอ่ะ
เอาเลย
มันเป็นไข่ปลา
อ๋อ
อ๋ออันนี้อร่อยฉันชอบ
เอออร่อยกินปะ
กินดิกินดิ
อ่ะ
ชิมก่อน
กิน
ชิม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 
แป๊บนึงมัน
อ่าชิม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 
ชิมชิม
มันจะกรึบกรึบมันจะกรึบกรึบ
แตกจริงป่ะ
ยังไม่ทันกินเลย
แปลกมันแปลกดี
ไม่มันแค่เอาฟันโดนอะมันก็แตกแล้วอ่ะ
เออจริงว่ะ
โอเค
อ่า
เออกินไปเลยกินไปเลยหมดเลยหมดเลย
อ๋อ
อ๋อ
แต่มันแอบมีความขมปลายปลายคำ
อ่า
นะนิดนึงนะ
อันนี้เล็กเกินอ่ะ
เฮ้ยอันนี้ควันออกว่ะ อยากได้มากตอนนี้
นี่นี่ชอบอันนี้แหละชอบอันนี้แหละชอบอันนี้แหละ
หนาวมือมาก
อุ้ยอันนี้เปลือกกันรส
อืม
เลิศมาเลิศกว่านั้นเนาะ
นะปูอัดปูอัด
เว้ย เจ็บนี่ไม่ใช่ปูอัดมั้งอันเนี้ย ขาปูมั้ง
ขาปูขาปู ไอ้เหี้ยเรียกก็เรียกก็เสียเลย
กินเลยกินเลย เรียกหมดราคาเลยเวน
อืมตอนที่มันเย็นน่ะเนื้อมันเนื้อ
เล่น
โอ้
มันแข็งเรามันทำให้เปลือกมันอร่อยขึ้นอ่ะ
ร้อนนะ
โอ้
อันนี้คือของใหม่ให้สั่งอาหารมาเยอะมากเลยอืม
เยี่ยมมาก
นี่มันเด็กแว้นนี่หว่า
อย่าบอกว่าพังนะหนึ่งพันชิ้นทั่วโลกใหญ่มากหมู ชอบ